ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่disiam Forest Research คนวิจัยป่าวันนี้มาอยู่กันที่หมู่เกาะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรานะครับเดี๋ยว มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ไปดูกันอันนี้ดูภาพโดยรอบก่อนนะครับที่จอดรถฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับระหว่าง disiam Forest Research คนวิจัยป่านะครับขอบคุณมาก สะพานข้ามการเวลานะครับไปดูกันมีอะไรบ้างไป อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่จอดเรือน้ำลดเช่นเดียวกับ นะครับจะน้ำลดอยู่ พาไปดู เรืออุทยาน นะครับมีโรงเรือ อันนี้นะครับก็จะเส้นทาง เดิน นะครับตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมของ ในส่วนของทีมจักรยานนะครับที่เขามาดูข้องเว้น เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติสะพานข้ามการเวลา ไปดูกันมีอะไรกันบ้าง อันนี้บ้านพักนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับหมู่เกาะ อันนี้มาให้ดู ความวุ่นวายนะครับของลูกๆหลานๆในชุดทีมงานของรุ่น นะครับตอนนี้มีใครบ้างลูกใครบ้างก็ดูกันเอาเองนะครับ <laughs> เอาโอเค นิดนึง ครับผมได้ ครับอันนี้ก็พาเดินชมวิว นะครับทางซ้าย ทางขวา วิวภูเขา นะครับเป็นจุดพักจุดถ่ายภาพนะครับ ก็พาไปดู หมู่เกาะเภตรา ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางยาวประมาณ1 กิโลเมตรนะครับเดินไปก็จะมีในส่วนของ หลักหมุดเขต นะครับ แล้วก็มีต้นไม้หลายๆชนิด ผมเองก็บอกไม่ถูกว่าต้นอะไร ครับ สะพานเส้นคาม ฝั่งนี้มั้ง ดูครับข้างหน้าคนเพียบเลย <laughs> ไม่เป็นไรเราก็ดูที่กล้องไปนะครับ ก็เถียงกันตลอดคอยดูที่กล้องแล้วไปดูที่ภาพทำให้ตามันจะดูไม่สวย ต้องมั่นใจว่ากล้องตาสวยที่แม่จ๋า เย่ ไอดูข้างๆนะครับเป็นหินหอยนางรมเพียบเลย อันนี้นำไปทานได้นะครับ นะครับอันนี้ก็ เป็นจุดที่ให้เดินไปดู สุดท้ายแล้วมันก็จะมีเป็นในลักษณะเข้ากับโขดหิน เยอะหน่อยนะครับแรงหน่อยก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่า สุดท้ายแล้วเส้นทางเส้นนี้1 กิโลเมตรจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราพาไปดู ข้างหน้าพระอาทิตย์กำลังตก นะครับว่า จะมี สวยขนาดไหน พระอาทิตย์ยามเย็นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูเกาะเภตรา นะครับตอนนี้ก็มาให้ดู บรรยากาศยามเย็นคลื่นซัดโอ้ย แรงอยู่แล้วก็กำลังพระอาทิตย์กำลังตก นะครับก็พามาดูกัน สะพานข้ามการเวลา นะครับ โอ้สวยมาก มีแหลมมีลิ้นแหมมีลิ้น <laughs> มีหินแหลมแม่หินแหลมเลย ลิ้นแหลมลิ้นแหมเลยวะ นะครับอันนี้ก็มาดูพื้นที่นะครับแล้วก็มีพระอาทิตย์กำลังตก พื้นที่สวยๆ นะครับพามาดูกัน ว่าสวยไหม นะครับอันนี้ก็เป็นโขดหิน นะครับพื้นที่โขดหินมีทะเล ก็ น้ำกำลังขึ้นนะครับแล้วก็พระอาทิตย์กำลังตก สวยมากครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟอสซิลนะครับ นี่ ตามเส้นทางเดิน ตามเส้นทางการเดินนะครับก็จะมีลักษณะของหิน ของฟอสซิล อยู่นะครับ นะครับตามทางเดิน ครับก็พามาดู ป้ายนิดนึงครับเมื่อกี้ก็ข้างลักษณะข้างบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าผาอาจจะมีหินตกลงมาเขาก็เลยกั้นไว้ไม่ให้เข้านะครับ ก็เป็นจุดที่เขาคิดว่าเป็นส่วนที่เปลี่ยนจาก หิน แกรนิตหรือเปล่าแล้วก็กลายมาเป็นในส่วนของหินตะกอนหิน อาจจะมีความไม่ทนทานเท่า คิดว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยพามาทีนี้เขาจะพามาให้ดูก็คือบรรยากาศรอบๆของช่วงเย็นพระอาทิตย์ตก นะครับ อะไรประมาณนี้ เดินไปตรงส่วนนี้นะครับก็ จะมีวิวจากที่เราไม่ได้เห็น อะไรเลย เห็นแต่ทะเลกับภูเขาและท้องฟ้า ตอนนี้เริ่มเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับอ้อม ปลายยอดปลายแหลมนะครับก็จะมีมาส่วนของ เมืองเข้ามาให้เราเห็นชัดมากขึ้นแต่ตอนนี้น้ำกำลังกลับขึ้นมานะครับเมื่อกี้น้ำลดไปช่วงหนึ่ง นะครับทำให้ดูแล้วน้ำแห้งๆหน่อยเดี๋ยวขากลับอาจจะได้เห็น น้ำจำแถวนี้ไว้นะครับ แถวนี้เห็นเป็นโขดหิน เยอะขากลับจะกลายเป็นน้ำทั้งหมด คิดว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกัน พลองกินลูก นะครับ เมลาสโตมามาทาซีมาทาเซ นะครับแล้วแต่การออกเสียงของแต่ละคน นะครับเดินมาทางด้านนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็นจุดสุดทางนะครับตอนนี้เขาสามารถ ลงไปถ่ายรูปกับโขดหินข้างล่างได้ วันนี้บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตก แล้วก็ วัยรุ่นเด็กๆกำลังลงไป ตามโขดหิน สวยดีครับเราดูเป็นแก่งการกัดเซาะของน้ำทะเลนะครับทำให้ดูเป็นพื้นที่ที่สวยงาม นะครับเรามาดูกันเดี๋ยว นะครับ โอ้ยมืดมืดมืด นะครับพื้นที่เป็นพื้นที่แก่งสวยงาม นะครับน้ำลดมันทำให้มองเห็นพื้นหินมากขึ้น อันนี้บรรยากาศผู้ปกครอง <laughs> มานั่งคอยเด็กๆฝั่งนู้นนะครับ <laughs> ที่กำลังตกสวยงาม เข้ามา อันนี้ครับก็ พอดีจังหวะมาเที่ยวก็ครับก็พามาดูกัน บรรยากาศ สวยงาม ครับสุดท้ายอันนี้สิ้นสุดนะครับของ เหตุการณ์ข้ามการเวลานะครับก็เป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกนะครับสุดท้ายของการเดินทางวันนี้กดไลค์กดติดตามกด
ก็ฝาก
Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับระหว่าง disiam Forest Research คนวิจัยป่านะครับขอบหน้าเจอกันคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
คลิปขอบคุณมาก
bye อันนี้นะครับบรรยากาศของน้ำ เมื่อกี้ขาไปนี่ไม่มีน้ำเลย ว้า น้ำเซาะนะครับ ขาไปยังไม่เห็น แต่ขากลับน้ำขึ้นเต็มแล้วนอ โอ้โหนะครับ น้ำแรงมากช่วงนี้คลื่นแรงมากครับนี่ โอ้โห น่าสนใจ ตื่นเต้นดีนะครับ